ยกทีมประชุมรุมรักเมืองไทย ทีเส็บชวนชาวออฟฟิศจัด meeting สุดชิคยกก๊วน แชร์ moment ติดแฮชแท็กลุ้นรางวัลกว่าล้านบาท สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน หรือทีเส็บชวนมนุษย์ออฟฟิศทั่วไทย ยกทีมไมซ์ใส่ทีมเวิร์กจัดทริปประชุมนอกสถานที่ จัดประชุมทีมตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไป ยกทีมประชุมเหนือม่วนใจ ประชุมใต้ได้แรงออก ประชุมอีสานเบิกบานอีหลี ประชุมใกล้กรุงบำรุงใจ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนไทยให้ยั่งยืน แค่คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไมซ์คอนเน็กต์ ดอท คอม จัดเต็มโปรโมชั่น ทั้งโรงแรมที่พัก ร้านอาหาร รถบัส organizer team building วิทยากร ยันของที่ระลึก ช่วยให้งบจัดงานของคุณจัดงานได้ว้าวยิ่งขึ้น แถมได้ไอเดียใหม่ เติมความคิดสร้างสรรค์ไม่ซ้ำไม่จำเจ แล้วอย่าลืมแชร์ moment ลุ้นรางวัลกว่าล้านบาท แค่ติดแฮชแท็กยกทีมประชุมรุมรักเมืองไทย อย่าช้าคลิกเลยตอนนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไมซ์คอนเน็กต์ ดอท คอม